นี่สวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับ บรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ หนองประจักษ์ครับ มีที่จอดรถด้วยนะฮะ นี่ โอ้มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยฮะท่านผู้ชม เฮลิคอปเตอร์ จอดรถแล้ว มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยของกองบินตำรวจนะฮะ เก่าเฮลิคอปเตอร์เก่า นะฮะ นี่ลานนะฮะ ตอนนี้เขาก็ เต้นลายแดงกันอยู่ฮะผู้สูงอายุฮะ
หัวใจไอห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงทะลงตรงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามน
มีสนามเด็กเล็กเล่นด้วยนะฮะ สนามเด็กเล่น ไดโนแลนด์นะฮะ บรรยากาศดีมากเลยฮะ
เต้นโดดีดง เต้นโดดีดง ลงทะลงตรง ลงทะลงตรงแล้วมาเห็น
เราเดินเส้นเหลืองนี้นะฮะ บรรยากาศดีมากเลยฮะท่านผู้ชม
ดังดังข้างในว่าโดดีดง
นะฮะ แม่อันนี้เขาเรียกว่าต้นปาล์มใช่ไหมครับ ทางซ้ายเนี่ยครับ อ๋อ ต้นมะพร้าว สวนสนุกไอ้ มันให้สนามเด็กเล่น Play of Playground Playground
ต้นเขาร่มรื่นเลยนะ
ฮะ เพลงเพราะดีเพลงเพราะนะครับท่านผู้ชม หอนาฬิกา ฮะ Clock Tower นะฮะ โอ้นี่ทำสวยตรงเนี้ยเป็นแบบ playground ชอบ อ๋อต้องไปทางนี้นะครับ ได้น้องเลย ชอบ เนี่ยบรรยากาศดีมากครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม มีต้นปาล์มต้นปาล์มสวยดิ อืม
ต้นใหญ่มากแต่เดิมมันจะเป็นหนองแต่เดิมนะเพราะว่าตามที่ประวัติที่ดูในพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็ว่าเป็นหนองมีหนองมีทางลาดทางชันอะไรมากมาย
หนองประจักษ์นะฮะนะ ธรรมชาติดีมาก
นี่เนี่ย
ต้นปาล์มเยอะมาก
คล้ายๆต้นอะไรสิบสองปันนาที่มาจากฝั่งลาวอ่ะ
อาจจะหลายสายพันธุ์นะครับ
ฝั่งลาวเขาจะมีต้นแบบ
เดินออกมานะเดี๋ยวเราจะเดินวงรอบนะฮะ ต้นไม้ธรรมชาติดีมาก
นี่มันสมบูรณ์มากขนาดไหนมันแฉกมาเนี่ยมันไม่แตกเลย
ครับ
พอมันแฉกมาแล้วมันมีอากาศหายใจ
นะฮะ บรรยากาศเยี่ยมยอดเลยฮะ
นี่คือเนี่ย ไอ้ฟาร์ม12 ปันนา
มี
ที่เรานั่งเรือไปล่องฟาร์ม
ร้านอาหาร มีแคนทีนด้วยนะฮะ
นู้นเลย มันจะอยู่ใน เหนือของลาว อันนี้ขายกลางวันเนาะ เกี่ยวกับวัน อันที่คุณยายบอกเขาฝังเท้าลงเลยเฉย
บรรยากาศเยี่ยมยอดครับ
แล้วข้ามมาตลอด เรียกจากโรงพยาบาลมันยากตรงไหน มันยากตรงบนที่คน เขาไม่ได้ทำแบบชัดเจนนะ นี่ ไงแต่แม่ดูแล้วมันน่าจะเป็นตาม ใช่ไหม ที่ตามมีคนของตาม
เนี่ยสวยมากครับท่านผู้ชม ยังไงถ้ามาที่อุดรต้องแวะมาให้ได้นะฮะท่านผู้ชมฮะ นะครับ เดี๋ยวผมถ่าย โอ้ตรงบาน พัฒนะนะ เดี๋ยวผมถ่ายแค่นี้ก่อนแล้วโอ้ยมีสะพานแขวนโอ เค มีสะพานแขวนด้วยอ่ะ บรรยากาศดีมากเลย Suspension Bridge
พ่อกับแม่หันไปไหนครับ
โอ้สวย
ฝึกภาษาอังกฤษฮะ
พ่อ หันมา ถ่ายรูป ไม่เอาตรงจักรยาน มาสิ
ได้ครับได้ครับ
เพราะมันไม่ต้องเห็นข้างล่างอะ
ครับท่านผู้ชมภาษาอังกฤษ
ไม่คือ
ภาษาอังกฤษ suspension bridge
อยู่ข้างหลัง
โอ้
เก่งแล้วเนี่ยที่พิพิธภัณฑ์นะแกก็พิพิธภัณฑ์มันออกดอกมันจะเป็นอย่างนี้ลูก
สุดยอดครับ เฮ้ยดอกไม้สวยครับเนี่ย
เนี่ยสวยอย่างนี้เลย
ดอกอะไรก็ไม่รู้นะครับผมไม่มี
ดอกเนี่ยราชาวดีไง
อ๋อราชาวดีนะครับ สวยมากเลยครับเนี่ยท่านผู้ชม
จะกลับไม่กลับ จะได้กลับใช่ไหม
ท่านผู้ชม อ๋อนี่เราเห็นนั่นเลยเห็นพิพิธภัณฑ์อุดรธานีครับเมื่อวานที่ผมไปฮะ เห็นด้านหลังเนี่ยฮะ
เมื่อกี้คนที่มาถามพ่อเขาเขาจะมาหาไอ้เป็ดนั่นไหนเป็ดของอุดรนะครับ อ๋อเป็ด ใช่ครับเขาหาอยู่
ขอโทษครับขอโทษครับ โอ้วิวแบบงดงามครับท่านผู้ชมครับ เอาละฮะ สะพานเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับที่ติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ